อำเภอชุมพลบุรี ขอรายงานการคัดเลือกพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมระดับอำเภอ บ้านเมืองไผ่ หมู่ที่สี่ ตำบลเมืองบัว
สวัสดีครับ ผมนายวิทยวัฒน์เอื้อนไทยสงฆ์ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านเมืองไผ่ หมู่ที่สี่ ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ บ้านเมืองไผ่ของเราเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับลำน้ำมูล บ้านเมืองไผ่ของเรานะครับ มีทรัพยากร ด้านแหล่งน้ำ นะครับ เป็นจำนวนมาก นะครับ เราก็จะได้เอาสิ่งตรงนี้แหละนะครับ เป็นต้นทุนในการที่จะดำเนิน งานเรื่องโครงการด้านการเกษตร หรือการส่งเสริมสมาชีพในด้านต่างๆ แล้วก็เราได้มีการเริ่มกิจกรรมโครงการต่างๆหลายด้าน โดยเฉพาะ แหล่งปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตรงนี้นะครับ เดิมที่ ผู้นำเมื่อ ครั้งก่อนที่เขาดำรงตำแหน่งนะครับเขาได้แบ่งสถานที่สาธารณประโยชน์ตรงนี้นะครับ ให้กับหมู่บ้านชุมชนนะครับ คนที่รักในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เขาก็แบ่งให้ใครที่มีใจรักก็มาเลือกนะครับ แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก แต่ทีนี้การปลูกนะครับ ก็ปลูกไปโดยธรรมชาติ ไม่มีระบบน้ำนะครับ ก็จะ ใช้ใบหม่อนได้ในแค่ช่วงฤดู ฝนเท่านั้น ใบหม่อนก็ ก็โอเคนะครับ ก็ดีก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าระบบน้ำในแปลงหม่อนยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ระบบกระจายน้ำไม่เพียงพอนะครับ ก็ได้มีโครงการดีๆเข้ามาก็คือ มูลนิธิปิดทองหลังพระนะครับ โครงการของในหลวงนะครับ ทางอำเภอชุมพลบุรีได้แนะนำให้ ผมก็เลย ประชุมชาวบ้านแล้วก็สมาชิกกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ก็ได้เห็นชอบด้วยกันนะครับ ก็ ปิดทองหลังพระก็ได้นำจัดซื้อวัสดุและอุปกรณ์นะครับ เป็นระบบกระจายน้ำในแปลงหม่อนที่เป็นระบบสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ เข้ามาติดตั้งใหม่ หลังจากนั้นก็ได้ระบบน้ำที่ดีนะครับ เข้ามาบริหารจัดการนะครับ ในฤดูแล้งเราก็จะเปิดน้ำ ทุกสัปดาห์นะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งนะครับ ที่เปิดให้กับสมาชิก นะครับ ผลผลิตก็มีผู้มารับซื้อใบหม่อนนะครับ จากทาง โคราชทางพุทธสงฆ์นะครับ ก็มารับซื้ออยู่ประมาณสัก ครึ่งปีนะครับ สัปดาห์ละ สามถึงสี่ครั้งที่เขามารับซื้อนะครับ ก็ทำให้สมาชิกได้มีรายได้เพิ่มเข้ามานะครับ พื้นที่แปลงปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านเมืองไผ่นะครับเราได้จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับกลุ่มปลูกกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทีนี้นะครับพื้นที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตรงนี้นะครับ มีประมาณพื้นที่รวมอยู่สองแปลงก็คือสิบสามไร่ นะครับ เราได้มีการแบ่งเป็นล็อกนะครับ รวมทั้งหมดนะครับประมาณ ห้าสิบสามแปลงนะครับเป็นห้าสิบสามล็อก หนึ่งล็อกก็ประมาณหนึ่งงานนะครับ ที่แบ่งให้กับสมาชิก ตอนนี้สมาชิกที่เรายังมีอยู่นะครับก็คือ สามสิบเก้า รายนะครับที่เป็นสมาชิกกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม นะครับในการบริหารจัดการในกลุ่มนี้ นะครับส่วน รายได้นะครับก็จะเป็นรายได้มาจากการจำหน่ายใบหม่อนนะครับในฤดูฝนหรือต้นต้นหนาวช่วงฤดูหนาวนะครับจะจำหน่ายใบใบหม่อนใบหม่อนก็จะโตรายได้นะครับก็จะเฉลี่ย ทั้งคนที่จำหน่ายใบแล้วก็จำหน่าย เส้นไหมนะครับก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณหนึ่งเดือนก็ ประมาณหกร้อยบาทถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนประมาณนี้ครับ ครับปัญหาที่ ที่ทำงานที่อยู่ในกลุ่มนะครับปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ก็มีอยู่ สองสาม ด้านด้วยกันนะครับ ด้านที่หนึ่งก็คือ เรื่องของการส่งเสริมการทำรายได้นะครับ เราต้องหาตลาดเองเราต้องทำเองซื้อขายเองนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านอย่างผมนะครับผมก็เป็นผู้ชายเนาะผมก็ไม่ค่อยจะถนัดเรื่องแบบนี้แต่ก็พยายามที่จะหาตลาดผู้รับซื้อมาซื้อใบหม่อนให้กับสมาชิก แล้วก็พยายามที่จะโน้มน้าวหรือพยายามที่จะส่งเสริมให้เขาผลิตเส้นไหมแล้วเขาจะจำหน่ายของเขาเอง นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือสมาชิกนะครับบางคนก็เริ่มอายุมาก นะครับแล้วบางคนที่รุ่นใหม่ๆเข้ามาก็ ไม่ค่อยได้ ได้ทำเท่าไหร่นะครับหรือการทำงานไปแล้วนะครับบางครั้งรายได้มันไม่ไม่เยอะ นะครับรายได้มันไม่มากนะครับแล้วก็ทำให้สมาชิกบางคนที่เขามีรายได้ต้อง ดูแลครอบครัวก็ต้องไปทำอย่างอื่นพอไปทำอย่างอื่นปั๊บก็ทำให้การดูแลต้นหม่อนต้นไหมนะครับการ ทำด้านนี้มันก็ทำให้ชะงักไปส่วนบางคนที่มีเวลาครอบครัวมีเวลาเขาดูแลได้ ครอบครัวช่วยดูแลเขานะครับเขาก็ทำไปได้ นะครับส่วนมากก็ จำหน่ายใบบ้างแล้วก็ผู้เลี้ยงนี่ก็มีไม่เยอะแต่คนที่เลี้ยงจริงๆก็ไปได้ก็หลายคนทำ ครับเมื่อกี้ผมก็ได้ เล่าเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาดเรื่องของตัวบุคคลนะครับและสิ่งที่ผมคาดหวังอีกอย่างหนึ่งนะครับมากๆเลยก็ ก็คือที่ผ่านมานะครับเราก็ทำงานแบบว่า มีโครงการมาให้มีโครงการมาให้มีอะไรมาให้ก็คือทำโครงการก็คือทำพอทำเสร็จปั๊บก็ต้องสมาชิกต้องดูแลตัวเองต้องทำให้ได้ นะครับแต่แต่ทำไม่ได้แต่ทุกคนไม่มีรายได้ นะครับทำได้แต่ไม่มีรายได้มันก็ไม่ยั่งยืนนะครับนี่คือปัญหานะครับทีนี้นะครับสิ่งที่ผมต้องการจริงๆนะครับต้องการลึกๆเลยก็คือ ถ้าทำใบหม่อนถ้าทำแปลงหม่อนถ้าขายเส้นไหมละ ใครจะมารับซื้อเรานะครับไม่ไม่ใช่ว่าเราแล้วแต่จะไปขายตรงไหนเราจะทำยังไงนะครับตรงนี้มันก็เหมือนกับว่ามันวงวงวงเวียนอยู่อย่างนั้นนะครับก็เลยว่าเออถ้ามีธนาคารเส้นไหมนะครับมีผู้รับซื้ออย่างชัดเจนนะครับอำเภอรับซื้อ บริษัทนี้จับมือรับซื้อนะครับผมว่าอย่างนี้นี่ใครก็สามารถทำได้นะครับอาจจะสิบคนร้อยคนหรืออาจจะทำได้ห้าคนผมว่ามันคงจะดีกว่าที่ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ นะครับผมถึงอยากว่าถ้าจะทำจริงๆนะครับให้ให้ทำการตลาดตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับแล้วก็มันจะทำให้ ให้รู้ว่าถ้าทำการตลาดให้ชัดเจนเนาะแต่สมาชิกยังทำไม่ได้นะครับ แสดงว่ามันเป็นที่ตัวบุคคล นะครับ